ได้แล้วเว้ย ร่วมงานวันนี้
อ่ะร่วมงานวันนี้ครับ Feedboy
กลับมาร่วมงานวันนี้หน่อยนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานปีที่สองแล้ว
อา
ใช่
จริงความรู้สึกแรกคือรู้สึกดีใจครับแล้วก็ เออมันภูมิใจมากที่ได้มาร่วมงาน Feed by Capital อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจำได้ว่าปีที่แล้วเราได้มาร่วมงาน Feed by Capital เป็นอีเวนต์แรกหลังจากที่เพิ่งถ่ายซีรีส์จบครับแล้วก็ปีที่แล้วยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยว่ามันใหญ่มากจริงๆซึ่งปีเนี้ยก็อลังการกว่าเดิมอีกก็อยากจะขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนครับที่เชิญพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ ครับผม ใช่ก็ตื่นเต้นเอาจริงเหมือนได้เติบโตมาด้วยกันเพราะจริงๆวันแรกที่ on คือวันหลังจากเหมือนเป็นงานแรกๆเลยที่เราได้ออกหลังจากซีรีส์ on อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึก่ว่า
ใช
ทำให้เราได้เห็นว่ามีผู้คนที่รักเรามากแค่ไหนวันนั้นเราดีใจกันมากๆจนถึงวันเนี้ยทุกคนยังคงอยู่กับเราแล้วก็ Feedback ก็ยังอยู่กับเราเราได้มาครั้งต่อไปก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่พวกเราอย่างน้อยคือได้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
เออ
ใช
ที่ดีครับ
่
ซีรีส์วายคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แต่ไทยนะมันการขยายไปทั่วโลกอะไรเรามองด้านเราแบบ
ใช่ เราเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
เออ
เออใช่
เราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของซีรีส์วายรู้สึกว่าเราภูมิใจครับในซอฟต์พาวเวอร์ในตำแหน่งเนี้ยเราภูมิใจมากๆแล้วก็อยากทำให้มันดีขึ้นไปอีกครับผม
ก็ดีใจที่ผลงานของไทยอะครับอย่างน้อยคือผมแบบไปออกอีเวนต์ต่างประเทศเยอะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแบบทุกคนให้การ
ใช่
support เรามากจริงๆก็ดีใจครับแล้วก็อยากให้อนาคตคือซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแล้วก็ซีรีส์วายไทยเนี่ยไปไกลมากกว่านี้อีกครับ
นอกจากนี้เนาะปีนี้นอกจากซีรีส์วายแล้วเนี้ยไทยมีซอฟต์พาวเวอร์อีกก็คือ T-Pop
โอ้ใช่
เราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ปีนี้ T-Pop มาแรงมากแล้วก็แปะแบบน้องๆเก่งกันมากอย่างรายการแต่ละรายการที่ออกมาคือ
ใช่
มันเปิดหูเปิดตาเนาะ
น้องนะไม่เชื่อ
น้อง
น้องๆเราก็พี่ๆน้องๆแบบทุกคนเก่งมากแล้วเราก็กลับมาฟังเพลงไทยเหมือนกันกลับมาติดตามศิลปินไทยเหมือนกันก็ขอให้แบบไปได้ไกลไกลๆเลยครับ
ๆอา ใช่ครับเหมือนกันขอให้ไปได้ไกลๆแล้วก็จริงๆผมอะก็เป็นคนที่ฟังเพลงไทยอยู่แล้วแล้วพอยิ่งรู้สึกว่าอุ๊ยพอ T-Pop เรากลับมาดังกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งอะ
ใช่
เรียกว่า performance ของน้องๆทุกคนคือแบบเราเห็นถึงความตั้งใจไม่ว่าแบบจะเรื่องของการร้องเพลงการทำโชว์การเต้นก็ตามซึ่งแบบน้องๆคือ เก่งมากจนแบบผมก็แอบคิดว่าอุ๊ยถ้าเกิดเป็นเราอะไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำซึ่งแบบน้องๆทุกคนคือเก่งมากจริงๆ
ใช่ <laughs> อ่ะ
เราอยากจะมีไหมจริงๆสัก
สักตั้ง แบบนั้น
หนึ่งซิงเกิลหรืออะไร
ไหนสักหนึ่ง step
step
สักหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี้
step แฮะ
เฮ้ย
please อ้าว
แฮะแฮะ
แล้วนะ
<laughs>
ขอเป็น partner อยู่กับน้องๆได้ไหมครับ
จริงๆเราก็มีแบบว่าร้องเพลงตามแบบว่า fan meet หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะถาม
เออ
ใช่
หน่อยถ้างั้น T-Pop เราก็ฟังเพลงไทยตอนนี้เราฟังอะไรเป็นพิเศษกันบ้างไหมเอ่ย
อืม
เอาจริงผมตอนนี้ผมติดตามอยู่รายการหนึ่งครับก็789ครับพูดได้ก็น้องๆเก่งรู้สึกว่าเห็นพัฒนาการของน้องๆตั้งแต่แรกจนถึงวันเนี้ยก็น้องๆเก่งกันมากใช่
ใช่ครับส่วนผมคือบอกว่าฟังทุกเพลงดีกว่ายิ่งแบบทุกเพลงที่แบบเป็น viral แล้วดังอยู่ตอนนี้ก็คือฟังหมดเลย ใช่ค
อ่ะให้ทุกคนถามผลงานของเรา
ผลงาน
งานของเรายังไง
ครับ
ครับ
บ้างเอ่ยคะตอนนี้
อ๋อก็ช่วงนี้ตอนนี้จะเป็น fan meet คู่ fan meeting คู่เนาะใช่ที่ประกาศไปแล้วก็มีมาเก๊ากับญี่ปุ่นครับผม
ครับผม ใช่ครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบว่าทำผลงานใหม่ออกมาครับซึ่งทางพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็เพิ่งจะปล่อยประกาศออกไปเมื่อเร็วๆนี้เองครับ
ใช่ก็เป็น2โปรเจกต์ใหม่ของทาง MIY นะครับขอฝากทุกคนด้วย
ใช่ครับ
จะเป็นอะไรประมาณไหนยังไงครับของเรา
บอกได้เพราะว่าจริงๆอะผลงานสองผลงานเนี่ย
ใช่
เออ
คือพี่ๆแฟนคลับทุกคนจะถามมาเสมอว่าแบบเออจะมีผลงานร่วมกันอีกไหมซึ่งน่าจะเป็นผลงานที่ทุกคนตั้งตารอครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ก็อาจจะได้เห็นแบบพวกผมสองคนแบบอยู่
ใช่
เออ
ในเฟรมเดียวกันอีก
อ๋อ
ใช่ครับ
ว้าวอะไรยังไงไหม spoil หน่อยสิ
spoil เหรอเอาจริง spoil ได้
นิดนึง
spoil ได้ spoil ส่วนที่ spoil ได้ละกันก็เป็นในบทที่ผมตื่นเต้นตั้งแต่ได้รับชื่อตัวละครแค่ชื่อตัวละครเราก็ชอบแล้วแล้วหลังจากนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากศึกษาบทนี้ไปเยอะๆซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับตัวละครนี้เยอะ
ใช่สำหรับ
แตกต่างอะไรไหมแตกต่างไหม
แตกต่างจาก
แตกต่างไหมผมรู้สึกว่าอ่ะผลงานเรื่องใหม่มันมีความ
ๆใช่
โตกว่าเรื่องที่ผ่านมาของพวกเราทั้งสองเรื่องของ
อือฮึ
background ตัวละครแล้วกันครับแล้วก็
ใช่
บอกแค่ว่าแค่ชื่อซีรีส์กับชื่อตัวละครก็มีความหมายหมดเลย
ใช่
ใช่
แสดงว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของคู่เราของนี้แน่นอน
โอ้ เรียกว่าพลิก
ใช่ยิ่ง
พลิกเลยเหรอ
เลยแบบปุ๊บอย่างนี้เลยคว่ำเลย
ใช่แต่
เพิ่มเลยเหรอ
ไม่ใช่แค่ผมสองคนด้วยก็
<laughs>
อย่าคว่ำนะลูก
ยังมีผลงานของแบบคู่อื่นๆด้วย
ใช่
ครับผม
โดยปกติเนอะสองคนนี้ชอบได้แบบว่าพี่ชอบได้อะไรที่แบบอายุน้อยกว่าความจริงแล้วก็ฟอร์ดก็ได้อายุแบบเยอะขึ้นอันนี้ยังไง
เออ
อ่า
ต้องรอดูครับอาจจะไม่เหมือนเดิมตลอดไป
ทุกคนอาจจะเห็นเราสองคนเข้าไปใช้ชีวิตมากกว่าเรื่องที่ผ่านมาด้วยซ้ำหรือเปล่า
ใช่
เออที่จริง
<laughs> แต่ได้แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
มันกดดันอะไรไหมพอเราแบบว่าเราได้บทอะไรที่มันท้าทายแปลกใหม่สำหรับเออ
แค่นี้ครับ กดดันไหมเหรอครับถามว่ากดดันไหมกดดันเพราะเหมือนพอมาเรื่องที่สองเนี้ยเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนาะมันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วเราต้องรู้จักทำการบ้านแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นในบทต่อไป
ใช่ ใช่ครับแล้วก็แน่นอนว่ายิ่งเป็นผลงานใหม่ที่เฮ้ยเราเห็น process การทำงานว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาตั้งใจกันมากๆเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำออกมาให้มันดีมากกว่าผลงานที่ผ่านมาครับ
เออ อ๋ออ่ะแฟนมง fan meet หน่อยตอนนี้เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เออ
เรา
ใช่ก็เอาจริงหลังนี้จะเป็น
แฟน
fan meet คู่ซึ่งที่ผ่านมาเป็น fan meet 4คนเนาะ
ครับ
ก็จะมีอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นได้ไปพบเจอกัน
ใช่ครับหรือว่าเรื่องของโชว์ที่พอมันเป็น4คนมันจะแบบอาจจะเห็นเรา1-2โชว์ต่ออิเวนต์ก็อาจจะได้เห็นมากขึ้นใน fan meeting คู่ครับ
ภาษาล่ะอยากจะแบบสมมติไปต่างประเทศภาษาบอกรักหรือเตรียมไปไหม
ภาษาบอกรัก
อ่า
ล่าสุดผมเพิ่งได้เหมือนจะแล้วไปออกไปถ่ายคลิปแล้วพี่เขาเหมือนให้เล่นเกมบอกรัก7ภาษา
อ่า
แล้วเหมือนกับว่ายิ่งแบบเราได้ไป fan meeting ตามประเทศแล้วก็ที่ต่างๆเยอะมากมายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
จ้ะ
ประเทศแต่ละประเทศเขามีภาษาที่มี
ภาษาบอก
ใช
เสน่ห์
่
แล้วก็จริงๆถ้าเกิดมีโอกาสอยากเรียนรู้เพิ่มถึงแม้ว่าแบบเราสองคนจะจำกันไม่ค่อยเก่งก็ตาม
ใช่
ใช่แต่ก็อยากจะสื่อสารกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนให้เข้าใจมากขึ้นครับ
ใช่อ่ะฝากค่ะฝากคู่เราหน่อยดีกว่ากับงานนี้
ฝากหน่อย
ครับผมก็ขอฝากฟอร์ด-พีทอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ก็จะน่ารักแบบนี้ตลอดไปเนาะแล้วก็ฝากผลงานด้วยครับในอนาคตนี้ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำออกมาอย่างสุดความสามารถครับ
ใช่ครับแล้วก็อยากบอกเสมอว่าพวกเราสองคนก็จะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้เป็นเด็กที่เก่งมากขึ้นแล้วก็ยังส่งมอบความสุขให้กับทุกคนได้มากขึ้นครับก็ฝากพวกเราสองคนด้วยครับ
ใช่ ฝากด้วยครับ
ด้วยครับ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอวาย